ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ kriangkai จุนหอมนะครับผม ก็มีหลายคนนะครับ ถามถึงนะครับผมว่าอยากจะเล่นเกมนารูโตะสตอมสาม สตอมสี่บนมือถือนี่มันเล่นได้ไหม ก็คือเล่นได้นะครับผม เราจะใช้แอปตัวนี้นะครับเล่นนะครับผม แอปกาวเกมนะครับ แอปที่คุณต้องมีนะครับผม แอปตัวนี้นะครับผม ซึ่งหาดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store นะครับผม แล้วก็แอปตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม คุณโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่แอปตัวนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เข้าที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม คุณจะเห็นตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่า สามร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอส นะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับผม ก็กดเปิดนะครับนี่ก็คือได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม จากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปกาวเกมของเรานะครับผม รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผม ถ้าจะเล่นนี่ก็คือเน็ตต้องแรงนะครับ ถ้าเน็ตไม่แรงนี่เล่นไม่ได้นะครับ ต้องใช้ระดับที่ว่าความเร็วนี่ก็คือ หนึ่งพัน เค บี ขึ้นไปนะครับผม หรือ หนึ่ง เอ็ม บี ขึ้นไปนะครับ ส่วนเน็ตของผมมันก็จะไม่แรงนะครับ แต่ว่าผมจะมาสาธิตนะครับผม ก็เอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ วันไหนนี่เข้าบริษัทก็คือได้เล่น Wi-Fi แล้วก็จะมาอัดคลิปลงให้ดูเลยนะครับผม ก็จะมีเกมพวก พี เอส สาม พี เอส สี่ นะครับ ก็คือสามารถเล่นบนมือถือได้นะครับผม มีหมดเลยนะครับผม ก็เจอกับเจอแล้วนะครับนารูโตะสตอมสามนะครับผม ก็คือสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับผม ตัวนี้ก็คือเน็ตผมมันช้านะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ ก็คือเน็ตต้องแรงนะครับผม ถึงจะสามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนได้เข้าไปที่ทำงานนะครับ ก็จะได้เล่น Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวอัดคลิปลงให้ดูนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนวิธีก็ตามนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ หรือถ้าอะไรเพิ่มเติมนี่ก็คนที่รู้กับผมนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม